เสร็จ <laughs> มา นี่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 เสร็จเสร็จ โอ้ยนิดเดียว มันจะหนี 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 สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Demon Brawler กันอีกครั้งหนึ่งคลิปนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆไปดู Nether ปืนลูกซองใหม่กัน ว้า Nether ครับผมใช้ปืน Splinter อ่าปืนลูกซองที่ยิงระยะห้าร้อยเมตร แต่ว่าเข้าเต็มๆที่สองร้อยห้าสิบนะ <laughs> Splinter ครับผมอยู่ที่เลเวลสิบสอง Mark สองครับ damage อยู่ที่การยิงครั้งละ สองหมื่นสองพันหนึ่งร้อยสิบสี่ ครับผมยิงที่ระยะห้าร้อยเมตรแหละแต่ว่า reload แค่ สามจุดหก วินาทีเท่านั้นเอง โอ้โห ปืนลูกซองเล็กสี่กระบอกยิงเน้นๆดอกละ สองหมื่นสองพัน ครับผม โดยใช้คู่กับนักบินเอเวอเรสต์ครับทุกครั้งที่เจ้า Nether แดดเนี่ยมันก็สามารถยิงทะลุโล่ได้ shield breaker ได้ครับผมไอ้งูบินอยู่ยิงอยู่ก็ยิงทะลุได้ และนักไอ้โดรนครับผม ก็จะใช้คริสเทลครับยิ่ง kill ได้ก็จะยิ่งเร็วขึ้นแล้วก็มี Death Mark ใส่ศัตรูด้วย สำหรับโมดูลนะผมก็จะใช้นี่เลยครับผม Nuclear Amplify Amplify แล้วก็ Balance Unit ครับผมส่วนโมดูลเชิงรุกก็เป็น Repair Unit ธรรมดาประหยัดนิดนึง <laughs> โอเคครับเพื่อนไปดูกันดีกว่าว่าเจ้า Nether ที่ใช้ปืนลูกซองใหม่เนี่ยมันจะเล่นมันเล่นดีเหมือนชั่วโมงหรือเปล่าครับผมไปกันเลยว้าว Nether เราจะจุ๊บ เก็บ skill ไว้หน่อยเก็บ skill ไว้หน่อยแหมพี่ทิ้งเราไม่เก็บกิลเลย แต่ก็ cooldown เร็วเนาะ เขาก็เล่นได้เล่นได้ครับไปกัน จ้าจ้าจ้า อ่านะสบตากันสบตากันครับ โอเค ยังยังยัง ยัง <laughs> เราก็รอจังหวะอยู่เหมือนกันนี่นี่นี่ครับ โอ้ยเขาหายตัวครับผม วู้ เรียบร้อยไปจ้า เฮ้ยเฮ้ยอะไร เอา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  จะดันมาทำไมวะ ลงมาจ้า ลงมาจ้า <laughs> ดอกสุดท้าย โอ้ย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 มาครับผมตัวนี้ครับ เมนเดอร์ครับ โอ้โหฮิวไม่อยู่อ่ะฮิวไม่อยู่เอาจริงเหอะโคตรแรงครับปืนเนี้ย ถ้าจ่อๆนะเสร็จ ลาวนาครับผมอันนี้ทะลุ เฮ้ย โอเคครับเราไปหานี่ก่อน ชื่อไป แดดไปครับ เซต <laughs> โหเกรงเกรงก็ดูเลย เม้มปาก เออเน่เน่เน่เพื่อนเราอยู่ไหนวะเนี่ย <laughs> เพื่อนเรากลับบ้านโถเอ้ยโดนยาแม่อีกหลบเลยหลบเลยเฮ้ยตัวนี้เต็มเลยครับ โอเค เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เสร็จไปครับเสร็จไหมล่วงไปครับผม โอ้ อุ้ยดูชาดอว่ะ หลบก่อนหลบก่อนแน่โอ้โหขึ้นมาพอดีเลยนะ นายขึ้นมาพอดีเลยนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่โดนดิเราอ่ะ นี่ดูหูดูชาดอยังเข้าอ่ะ เฮ้ยก็เข้านะ มานี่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 เซตเซต โอ้ยนิดเดียว มันจะหนีมันจะหนีมันจะหนี เรียบร้อย <laughs> โอ้ลูชดอครับ อ่าตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ อันนี้ก่อนดีกว่าให้ใกล้ใกล้ใกล้ๆก่อนครับอู้ตีโตชีวิต ไปครับผมไปหาศัตรูกันตัวอะไรไม่รู้แหละ โอ้โหโบเดียวเลย ว้าว ตัวอะไรขอดูซากหน่อยไม่เห็นเลย ตัวอะไรไม่รู้อ่ะอ๋อเมนเดอร์ <laughs> มองไม่ออกมองไม่ออกไอ้นี่นี่นี่ครับ หุยอ๋อเกลว่ะยายนิงเกลว่ะ ตัวนี้ครับหนูหาจบซะแล้วหุยเฮ้ยมัน <laughs> เออให้แดดไปเดินมาก็แบบ เจาะโล่ไง เราก็ตกใจงูบินขึ้นแล้วเออลืมไปเฮ้ยเรามีนักบินเรามี skill เจาะโล่ โอเคครับผมได้อยู่ว้าว เนเธอร์จ้า เน่แหมจังหวะมันดีครับผมไปกัน หวังว่าจะเข้าเสาได้ครับไปกัน Phantom งูเงือเต็มไปหมดเลยไปครับลุยกันวู้ฮู้ นี่โอ้โหเสากลางเราแบบ เข้ามาคึกคืนน่ะ มา โว้ reload ครับผม เฮ้ยแพะว่ะแพะว่ะ โอ้ยเป็นนี่ก็แพ้ โอ้ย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 เชลครับ นั่นไงโดนล็อกเลยโดนอะไรล็อกวะเนี่ย โอ้โห มาว้าวว้าว หลบก่อนครับ โอ้ยโอ้ยหายตัวนานเหลือเกิน นั่นดีไม่โดนอีกเรียบร้อยให้โดนโดน <laughs> ไอ้นี่แพ้เหรอแพ้เหรอ หลบก่อนครับไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว จะเด่นอีกแล้วโอ้โห หลบครับ เดี๋ยวโดนข้างหลังเล่นเอา รอเดี๋ยวรอก่อน ว้าวไม่ตายว่ะเฮ้ย โอ้โหอึดจริงอึดจริงจังอ่ะ โว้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  ใส่เดดมาร์คเข้าไปครับ ถอยก่อนยาฮิวก่อนครับ หายตัวอีกแล้ว หลบก่อนครับผมเฮ้ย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  วาบวาบ โอ้โหแหลกอีกแหลกอีก เสร็จเลยอ่ะ หูสี่ห้าเสา <laughs> ชีวิต แล้วเข้าเสากลางครับสกายร้อยครับผมโอ้โหติด โอ้ <laughs> อะไรวะ ว้าวว้าวพี่แพ้เราโหดจริง โอเคครับผม ไปเสานู้นต่อครับอ่าไปแล้วหนึ่งครับนะเอาเสาด้วย โอ้โหเต็มบ้านเลยโอเคครับไปจัดการสกายร้อยก่อนดีกว่า ตัวปวดเสาเนี่ยอ้าวโดนล็อกก็เสร็จดี โอ้ โดนอ้าววืด อ้าว reload ครับ เรียบร้อยไปครับ อ้าวเฮ้ยเสาโอ้โหเสาขวาเสียไปแบบไม่รู้เรื่อง โอ้ยแพ้แพ้ ว้าวว้าววืดวืดโอ้โหยิงโดนแล้ว <laughs> ยิงยากจริง ว้าว โอเค แหมห้าวห้าว แพ้ไม่ตันอย่าห้าวครับผม เอาเสาต่อ เอ่อ เดี๋ยวเราลุยไปบ้านเลยดีไหมเนี่ยฮะมันไฟมันไฟ โอเค เฮ้ยเข้าเสากลางครับ ไม่ติดแล้วคราวนี้ <laughs> แหมเราก็แบบเฮ้ยแอร์มีส่วนร่วมในการเอาเสานิดนึงมา ลิง ลิงเร็ว โอ้ยิงโดนแต่ตูดเพื่อนเลยเนี่ยเอาหายตัวไปแล้วครับ มาจ้าตามครับ โอ้โหติดร้านแล้วครับผมว้าวว้าวเฮ้ยเฮ้ยฉมวกรอก่อนเรียบร้อยไป นี่ครับผมไปหากันเลยดีกว่า เจาะโล่ก่อน วืบวืบเสร็จปึ๊ก ปึ๊กโอ้โห แองเกอร์เอ้ยมามาเอาว้าวว้าวหลบก่อนครับหลบติดเลย อีกนัดเดียวเท่านั้นครับปึ้งเรียบร้อย งูครับ เยอะเยอะเดี๋ยวกันนะ เอ๊ะ อันนี้ก่อนครับผมเต็มเต็มเนี่ยดูดิ โอ้ อันนั้นแน่อันนั้นแน่ รอรอก่อนรอหมด skill ก่อน Angler ครับ Commander ก่อนดีกว่า โอ้โหโบ๊ะโบ๊ะบ้าบ้า <laughs> แรงจริงแต่ยิงยากจริงๆครับผมเพื่อน เสร็จไปครับ Mender ครับ อ้าวเปลี่ยนเป้าอีกโอ้โหชีวิต อะไรเราได้ระยะสองร้อยห้าสิบไงยิงเต็มๆอ่ะ เสร็จหืม เรียบร้อยไป ว้าวว้าวว้าว คิวก่อนครับผม โอ้ยนี่นี่นี่ปืดอ้าวหายตัวแล้วหายตัวแล้ว เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน อ้าวโหเสร็จเลยเฮ้ยไครซิสครับโอ้โหนัดเดียว <laughs> นัดเดียวเลยเฮ้ยจะว่านัดเดียวไม่ได้ดิมันสี่กระบอกสี่นัด <laughs> โอเคดิ นิวตันนิวตันนิวตันก่อนโอ้โอ้หายตัว โอเคครับผมรอก่อน คงไม่ยกเราใช่ไหมอ่ะนั่นไงไม่ทันขาดคำ โอ้โห <laughs> ไปเสากลางครับผม มีใครตามเรามาไหมอ่ะ อ่าโอเคมีพี่แพ้ตามมาเราก็อุ่นใจอ้าวพี่แพ้แหกชนเสา <laughs> แหกทางแหกโค้ง ไปไปมาได้มาได้โอ้โหลิงลิง นี่ครับปึ้ง ปึ้ง ว้าว โอ้ยบินแล้วครับผมปั๊บ จัดไปครับโอ้โห เรียบร้อยไปโดนพี่แพ้เอาเก็บไปเลยอุ้ยนี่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  โอ้ยสองตัวเลยอะสกายร้อยกับลิง จัดไปครับผม ลอยไว้ โดนไหมอะ อ้าวอ้าวอ้าวโดนไปภาพเขาให้ครับผมโอ้โหพี่แพ้เราก็ทั่วสนามเลยนะ ไกรอสครับ หรือว่าจะถึงทางนู้นดีไอ้งูไอ้งูเป็นพิษเป็นพิษจัดการก่อนเลยครับ โอ้โห ซ่ามากนะเราเนี่ยไปบุกบ้านเขาเนี่ย เสร็จไปครับไม่ได้เราโอ้โหแพ้นี่เอาหมดเลยดีใจคิวก็ยังดี เนเธอร์ครับผม โอ้โหเวิร์ดเวิร์ดอดไปก่อนครับไอ้เซราฟเหรอเซราฟ อ้าวโดนซะงั้น <laughs> โอเคอุ้ยเรานา โว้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 มาเด้มาเด้ โอ้โหนิดเดียว ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้แล้ว โอ้ยมาครับผม เดี๋ยวนะไอ้ต้นตอตัวแม่มันอยู่ไหนวะเนี่ย ไหนไหนไหน ไม่อยู่แล้วเหรอ โถ่เอ้ย โอ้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  ลาวนาครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ยโดน อี เอ็ม พี เสร็จไปครับหุยหุยหุย ดูสดอเดี๋ยวก่อนนะนี่ก่อนนี่ก่อนนี่ก่อนเสร็จเสร็จโอ้ยเสร็จมันอ่ากลับมาลงจอแล้วครับผมโอ้โหเฮ้ยมันใช้ได้ครับผมแต่ว่าอ่ะมันอาจจะแบบเฮ้ยจังหวะการยิงอาจจะต้องจับจังหวะการยิงใหม่เพราะว่ามันยิงแบบปู ปู ปูใช่ไหมมันไม่ได้แทงแบบยิงรัวๆเหมือนอ่ะอย่างพวกตระกูล คัตเจอร์ครับผมที่มันยิงแบบปัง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 ไปอ่ะอันนี้อาจจะโดนง่ายแต่อันนี้ถ้าเกิดโดนอ่ะโอ้โหเห็นผลได้แน่นอนครับผมฟอสฟง force field ทีสองทีนี้ force field หมด เอาจริงๆ แบบสี่กระบอกยิงดอกหนึ่งเกือบแสนไอ้ยิงยิงดอกหนึ่งแสนกว่าไม่ได้เกือบแสนนี่ใช่เพราะมันสองหมื่นสองครับผมโอ้โห และถ้าเกิด Amplify เต็มครับผมแรงขึ้นอีก เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ ไม่ต้องสืบแต่ถ้าเกิดเรายิงโดน <laughs> แล้วส่วนมากมันก็จะยิงไม่โดน นะจะเตือนใจตรงยิงไม่โดนนี่แหละนะเอ้ยแต่ถ้าเกิดเออถ้าเกิดเราเพื่อนๆเล่นในแบบในคอมอะ เล่นใน emulator เอา Android เข้าไปหรือว่าเล่นใน Steam เลยอย่างเงี้ยผมว่าบังคับง่ายกว่าใช้มือแน่นอนครับผมนี่เพราะว่าใช้มือมันต้องยกนิ้วไปกด skill แล้วค่อยกลับมากดยิงใช่ไหมมันก็เลยแบบเฮ้ยพลาดจังหวะนิดๆหน่อยๆครับผมเพื่อนๆโอเคยังไงก็สามารถคอมเมนต์มาคุยได้นะครับผมว่าเจ้าเนเธอร์ที่ใช้ปืน Splinter เนี่ยเพื่อนๆชอบไหมอ่าระหว่างฉมวก แล้วก็ปืน Splinter เนี่ยเพื่อนๆชอบอะไรมากกว่ากันนะมาคุยกัน สำหรับวันนี้ผมและเนเธอร์ขอตัวก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย บอล